สวัสดีครับ มา ใครที่กำลังมองหาชุดเอี๊ยมอยู่นะครับ ที่ร้านก็มีขายนะครับ เป็นงานเกรด AB รวมกันนะครับ สวยๆทุกตัวเป็นงาน USA นะครับ งาน USA นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ สวยๆทุกตัว ชุดเอี๊ยมครับ เป็นเอี๊ยมจ้ำสูทนะครับ สวยนะครับตัวเล็กตัวใหญ่ปนๆกันไปนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ปนๆกันไป สวยทุกตัวนะครับ เป็น AB รวมกันนะครับ โอ้โห สวยจัดสวยจัด เป็นยีน ทุกตัวนะครับ เน้นยีนทุกตัว สวยๆนะครับ สวยๆ โอ้โหตัวนี้ฟอก สวยๆน่ารักน่ารักนะครับน่ารักเลย AB รวมกันนะครับ เป็นแบบจำสูตรยาวจำสูตรสั้นนะครับ นี่ตัวนี้ก็สวย โอ้โหอย่างงาม ใครที่กำลังมองหาเอี้ยมอยู่จัดได้เลยนะครับน่ารักแต่ละตัวน่ารักมากเลย โอ้น่ารักน่ารักนั่นเลยเนี่ยยังป้ายห้อยก็มีเลย ใหม่กิ๊บๆเลยครับ สภาพแบบเกรด A นะครับเกรด A นะครับ สวย สวยจัดสวยจัด น่ารักน่ารัก ตัวเล็กตัวใหญ่ปนๆกันไปนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ปนๆกันไป ขาสั้นแบบยาวแบบสั้นปนๆกันนะครับ นี่ น่ารักน่ารัก น่ารักน่ารัก สวยจัดสวยจัด แบบสั้นๆก็มี ดูดิ น่ารัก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  แบบเด็กใส่ก็มีครับ มีตัวเล็กตัวใหญ่ปนๆกันไปนะครับ สวยสวย โอ้นี่แบบยาว สวยทุกตัวโอ้นี่มีแต่งขาด้วย สวย โอ้นี่มีฟอกดำๆโอ้นี่ตัวใหญ่หน่อยที่ตัวใหญ่ สวย สวยจัดสวยจัด แบบยาวแบบสั้นก็มีครับปนๆกันไปนะครับ น่ารักน่ารัก โอ้โห โอ้โหนี่แบบตัวใหญ่ นี่แบบทรงวินเทจก็มีนะครับเนี่ย โอ้มีตัวใหญ่ สวยจัดสวยจัด ทรงนี้ก็มี น่ารักน่ารัก สไตล์นี้ชายได้หญิงได้นะครับเนี่ยทรงแนวนี้แนววินเทจวินเทจนี่ก็สวย สวยจัดสวยจัด สวย โอ้โหนี่สีเข้มเข้ม มีตัวใหญ่ๆโอ้โหนี่ก็ตัวใหญ่ โอ้โหใครกำลังมองหาชุดเอี้ยม จัดได้เลยนะครับโอ้โหสวยจัด สวยทุกตัวสวยทุกตัว นี่ชุดสีดำ ตัวใหญ่ๆก็มีนะครับเป็นงาน USA นะครับงาน USA ตัวเล็กตัวใหญ่เป็นปนกันไปนะครับ เกรด A B รวมกันนะครับผมนี่ตัวเล็กๆก็มีเด็กๆใส่ก็น่ารัก โอ้โหตะมุติมิ นี่ก็โอเค สวยสวย โอเคครับ เป็นชุดเอี้ยม จ้ำสูทยีนนะครับของงาน USA นะครับใครสนใจยังไงก็ทักมานะครับสินค้ามีพร้อมส่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ